วันนี้จะมาแนะนำวิทณีไทยหลังอานนะคะเป็น
สวัสดีครับ
คอกหมาที่จังหวัดอุบลราชธานีของเรานะคะ มี หมาพันธุ์เอกลักษณ์ก็มีหมา สายประกวดก็มีนะคะ มีลูกหมาห้าตัวน่ารัก นะคะแม่พันธุ์ก็มีมีใบเพชร ครบนะคะทั้งใบเพชรใหญ่ใบเพชรเล็กครบแล้วก็สายประกวดก็ระดับแชมป์นะคะแชมป์อินเตอร์แชมป์ไทยแชมป์สากลก็ สายพันธุ์สายพันธุ์ดีนะคะเป็นแชมป์ เป็นแชมป์หมาประกวดสี่สายพันธุ์เลยนะคะสี่สี่ช่วงอายุเลยนะคะพ่อพันธุ์วันนี้มาแนะนำลูกของ คุณสิบทิศนะคะคุณสิบทิศเป็นหมาสายเอกลักษณ์และคุณฟ้าล้อมก็เป็นสายเอกลักษณ์เหมือนกันนะคะสิบทิศสีแดงอ่าฟ้าล้อมสีฟางข้าวลูกเขาก็จะอ่าออกทางฟางข้าวอมแดงนะ ผมชื่อวายุแปลว่าลมพายุครับเป็นลมที่เย็นสงบดินน้ำลมไฟนะคะเป็นธาตุทั้งสี่ อ่า วายุเป็นหมาน่ารักเป็นหมาน่ารักมีครบเล็บดำลิ้นดำหูตั้งหางดาบหลังสวยนะคะปากทู่ตัวสั้นนะครับ ผมน่ารักนะครับผมนั่งได้ครับผมนั่งได้ครับ
ผมเรียบร้อยสุดแล้วครับ
อ่า
หูตั้งข้าง
ผมชื่อว่า วายุครับ ผมชื่อภูผาครับแข็งแกร่ง หนักแน่นมั่นคง ประดุจภูผาหินเขาใหญ่นะคะหลังผมสวยนะครับหลังผมเป็นหลังเข็มครับสวยมากครับ
ขอดูหน้าภูผาหน่อยครับ
อ่าลูกสาวดูหน้า ดูหน้าภูผาหน่อยครับ ปากสั้นปากมอม
ภูผาครับ
นะครับ
ผาภูผา
หน้า เท้าผมใหญ่เล็บผมดำ เท้าใหญ่เล็บดำปาก ชื่อทาราแปลว่าน้ำครับผมใจเย็นนะครับ ผมใจเย็นประดุจทานน้ำนาวานาวีเลยนะครับหลังผมจะสวยมาก หลังผมสวยมากนะครับเป็นรูปเหมือนใบโพเลย
ขอดูหน้าหน่อยครับ
อ่า อ่าหน้าผมสั้น หน้าผมสั้น
ลิ้นละครับ
อ่าลิ้นผมด่างครับลิ้นผมดำอยู่นะครับผมดำนะครับลิ้นผมดำสวยนะครับ อ่าเท้าผมก็ใหญ่เล็บผมก็ดำหางดาบครับดูดูสิสวยไหมสวยหลังใบโพสวยเลย นะครับ ผมชื่อปัตตภีครับแปลว่าแผ่นดินใหญ่ครับผมหนักแน่นประดุจแผ่นดินนะครับ นะครับผมแข็งแรงอ่าผมชื่อผิวผมสวยหลังผมก็สวยนะครับ หลังผมสวย ผมหน้าทู่ เอ้ผมปากทู่หน้าสั้นตัวสั้น
ลิ้นดำด้วยครับ
อ่าลิ้นผมดำเห็นชัดเจนนะครับ ลิ้นผมดำครับ มาลิ้นดำแล้วก็มีมาร์คที่ขา นะคะอ่าเก้ามงคลผมครบนะครับ ผมครบเก้ามงคลแล้วครับ ผมชื่ออัคคีครับ อ่าเป็นพี่ใหญ่ครับ ผม ปากม่อม ลิ้นดำเล็บดำหางดาบหลังผมสวยนะครับชื่ออัคคีครับ
ไหนดูหลัง
อยู่ที่ครับ
ไหนขอดูหลังหน่อยครับ
อ่าหลังผมสวยครับ
One, two, three, come on! Come on, come on.
มานี่มานี่มามานี่
มานี่ มานี่มานี่โอ้โอ้ มานี่มานี่ มานี่